สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นข่าวสารจากทางกระทรวงแรงงานที่ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้มีการเปิดให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ลงทะเบียนตามมาตรการรัฐบาลอุดหนุนช่วยจ่ายเงินเดือนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคน นาน สาม เดือนเพื่อรักษาการจ้างงานนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ และสำหรับข่าวนี้นะคะ เราก็นำมาจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ จากกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่า กระทรวงแรงงานได้เปิดให้นายจ้าง สถานประกอบการภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม และมีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน สองร้อย คน ลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผ่านเว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นายสุชาติบอกว่าย้ำให้นายจ้างสถานประกอบการสบายใจว่าเงินอุดหนุนที่ได้รับจากโครงการจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล หรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วแต่กรณี โดยที่ไม่ต้องนำเงินอุดหนุนดังกล่าวไปคิดเป็นรายได้ หรือนำไปคิดคำนวณเป็นรายจ่ายในการหักภาษีโครงการนี้ รัฐบาลตั้งใจส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อเสริมสภาพคล่องฟื้นฟูกิจการและสร้างความแข็งแรงในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้ดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง และกรณีนายจ้างที่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงานณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริงไม่เกินร้อยละห้า ทั้งนี้นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง สำหรับนายจ้างและสถานประกอบการที่ต้องการร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสี่ เลยนะคะ พร้อมทั้งแนบเอกสารดังนี้ก็คือ หนึ่ง สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร สอง กรณีมอบอำนาจให้แนบหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประชาชน ผู้มอบและผู้รับมอบอำนาจ เจ้าหน้าที่จะแจ้งผลการอนุมัติเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ดังกล่าว ภายใน ห้า วันทำการนับจากวันที่ลงทะเบียน กรณีที่ไม่สะดวกมาลงทะเบียนผ่านระบบด้วยตัวเอง สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่ งห้าศูนย์หก กด สอง หรือว่ากรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางานก็คือ หนึ่งหกเก้าสี่ นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลอุดหนุนนายจ้าง ช่วยจ่ายเงินเดือนลูกจ้าง สามพัน บาทต่อคนนาน สาม เดือนเพื่อรักษาการจ้างงานนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ